นิกชนร่วมงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดป่าบุญพาสัทธาธรรมตำบลบ้านวังอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมพิธีมหาพุทธาภิเษก วันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีเปิดงาน วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาพิธีตัดหวายลูกนิมิตในระหว่างงานมีมหรสพสมโภชทุกคืน ผู้มีจิตศรัทธาสั่งจองมีดตัดหวายเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตเจ้าภาพโรงทานหรือแจ้งความประสงค์อุปสมบทหมู่ได้ที่พระครูศรัทธาธรรมรังสีเจ้าอาวาสโทร ศูนย์ แปด สอง แปด เก้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด สอง แปด เก้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง ห้า สุขโขปุญญสะอุจโยการสะสมบุญนำความสุขมาให้
นะโม พุทโธ ธัมโม สังโฆ คลื่นพุทโธ นำสุขเกษมสาร ชุมทางกลอนสะท้อนธรรม เพิ่มสำราญ เปิดรายการอ่านกลอนกล่อมแผ่นดิน นามามิพระคุณท่านพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูงสวัสดีครับมิตรรักนักกลอนที่เคารพรักทุกท่านท่านผู้ฟังผู้ชมชุมทางกลอนครับ พบกันวันนี้ปีที่สิบครั้งที่เจ็ดสิบแปดชุมทางกลอนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการบันทึกเทปครับ รับฟังผลงานของทวชิระโสพล ภาษาธรรม ภาษาทิพย์ ควรหยิบยื่น ควรรีบตื่นมารับอย่าหลับไหล ภาษาธรรมล้ำกว่าภาษาใด สุขสดใสทุกที่ถ้ามีธรรม ทวชิระโสพลศูนย์นักกลอนนครราชสีมา อาสมลายไม้อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาครับ รับฟังผลงานของนิสราโรจน์นิวัฒน์อาจารย์นิด ชื่อ ภูมิใจที่ได้เป็นครู พฤหัสสิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันครู สองมือครูปูทางเสริมสร้างศิษย์ ทั้งชีวิตของครูคือผู้ให้ ปั้นดินให้เป็นดาวพราวอำไพ ผู้เจียระไนหินเกล็ดเป็นเพชรแท้ ดังเรือพายพยายามส่งข้ามฟาก ไปเรียนรากวิทยาภาษาแม่ ให้ความรักความรู้ทั้งดูแล ด้วยใจแท้ที่ปรารถนาประสาครู วันนี้ศิษย์สมหวังขึ้นฝั่งพ้น เป็นยอดคนคุณธรรมล้ำเลิศหรู เป็นคนที่ดีงามมีความรู้ คือความสุขของครูในวันนี้ ถึง สิบหก มกราพารำลึก ด้วยสำนึกว่าครูบาทำหน้าที่ เป็นเรือจ้างเก่าการมานานปี ส่งศิษย์นี้ขึ้นฝั่งสมหวังแล้ว จากผลงานวันครูของอาจารย์นิดนิสราโรจน์วิวัฒน์ครับรับฟังผลงานของณภาลัยสุวรรณธาดาชื่อวันครู ที่ สิบหก มกราคารวะ ผู้สละสุขอุทิศเพื่อศิษย์ผอง จากครอบครัวคือครูผู้ประคอง คือพ่อแม่ที่สองของเยาว์วัย ครูคือดินปลูกชีวิตศิษย์ชื่นฉ่ำครูคือน้ำชโลมจิตศิษย์สดใส ครูคือลมพรมพร่ำคำสอนใจ ครูคือไฟแห่งศรัทธามหาชน จิตวิญญาณความเป็นครูคนรู้ค่า จิตอาสาสร้างสังคม อุดมผล จิตกล้าหาญงานทั้งหมดสู้อดทน จิตกุศลมิได้หวังความมั่งมี ครูจึงไม่ใช่แต่ แค่ผู้สอน ความอาทรเกินกว่า เป็นหน้าที่ น้อมหัวใจใส่พานมาวันนี้ กราบคนดีที่สมค่าคำว่าครู จากผลงานวันครูของณภาลัยสุวรรณธาดาครับ ความวิบัติวินาศของชาติเริ่มมาจากการไม่เห็นความสำคัญของภาษาประจำชาติคำขวัญของพลเรือตรีทองย้อยแสงสินชัยจังหวัดราชบุรีครับ อนุรักษ์ภาษาของชาติไม่เป็นทาสภาษาของใครคำขวัญของอาจารย์นาถกิติวรรณกรประธานสโมสรยุวกวีสมาคมเทพศรีกวีศิลป์ ท่านกำลังฟังชุมทางกลอนสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนามจรนครราชสีมา เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์อยู่นะครับรายการนี้ออกอากาศวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณพบกับรายการชุมทางกลอนรายการเพื่อคนไทยเพื่อคนรักภาษาไทยเพื่อคนที่จะส่งต่อกาบกลอนโคลงฉันกวีวจนะไปสู่เยาวชนของชาติมิตรรักนักกลอนที่เคารพครับกาบกลอนโคลงฉันวรรณศิลป์วรรณกรรมนั้นเป็นอาภรณ์สำหรับประดับแผ่นดินเป็นลมหายใจของแผ่นดิน รับฟังผลงานของปริญญาอินอุดมชื่อน้ำใจครู กลอนดีๆมีค่าราคาขาย ตั้งมากมายหลายสลึงตำลึงนี่ ใครเขาจะทำทานให้อ่านฟรี ค่าความรู้ครูกวีมีต้นทุน แต่น้ำใจครูดี มีค่าเหนือ จึงโอบเอื้อให้พิงอิงไออุ่น ด้วยวิเศษเมตตาและการุณ เป็นพระคุณท่วมกมล คนเริ่มเรียน ครูลงมือหรือทิ้ง สิ่งกีดขวาง ในระหว่างทางลัด การหัดเขียน ช่วยชำระ สะสาง จนทางเตียน ทั้งภาคเพียรพยายามตามตรวจทาน ยังให้คำแนะนำ เป็นน้ำเลี้ยง ดังเสบียงแก้กระหายอีกหลายด่าน บางครั้งแถมลูกยอพอชื่นบาน ถึงจะคลานจะวิ่ง ไม่ทิ้งกัน คนแรกก้าวดาวเดือน เหมือนมิเห็น ครูจึงเป็นแสงสว่าง ส่องทางฝัน มิให้หลงก้าวย่าง สู่ทางตัน การประพันธ์จึงยัง คงดำเนิน หากในยามยากเข็น เห็นที่พึ่ง แม้มิถึงอนุเคราะห์ พาเหาะเหิน เพียงบนทางกลางเถื่อน เป็นเพื่อนเดิน ก็ไม่เกินก้มกราบอย่างซาบซึ้ง จากผลงานชื่อน้ำใจครูของปริญญาอินอุดม จังหวัดอุดรธานี ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ ประชาสัมพันธ์ข่าวงานบุญงานกุศลนะครับ บุญปริวาสวัดป่าโนนสะอาดธรรมยุทธศูนย์พุทธวิธีดูแลผู้ป่วยระยะท้ายและผู้ยากไร้นะครับ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นงานปริวาสกรรมนะครับ เวลา แปดนาฬิกาของทุกวันทำบุญทักษิณาตักบาตรทำบุญทักษิณานุปทานนะครับ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันแห่งความรักความเมตตาร่วมทอดผ้าป่าตอบแทนคุณบุพการี ผู้ประสงค์เป็นเจ้าภาพได้ที่บุญบัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่ ศูนย์ หก หก แปด หก สี่ ศูนย์ แปด เก้า สาม ทวนซ้ำ ธนาคารกสิกรไทยเลขที่ ศูนย์ หก หก แปด หก สี่ ศูนย์ แปด เก้า สาม ชื่อบัญชีวัดป่าโนนสะอาด หรือโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า หก สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า หก สาม เจ็ด ห้า เบอร์ของท่านพระอาจารย์แสนปราดนะครับ รับฟังผลงานของอนุทิพย์ทานทอง ชื่อยังอยู่ในสายตาครู ทักทายสวัสดีมีรอยยิ้มให้ หน้าแฉลมแจ่มใสฤทัยสุขสันต์ แอบภูมิใจในตัวเธออยู่ทุกวัน เติบโตตามรอยฝันที่เธออยากเป็น หลายปีก่อนเมื่อตอนเธอยังเด็ก ตัวเล็กๆซื่อบื้อดื้อให้เห็น ครูทั้งปลอบทั้งด่าเช้ายันเย็น ทำสงครามเคี่ยวเข็นรบกับเธอ ช่างพูดช่างเจรจา ด่าเพื่อนพ้อง เสียงดังก้องกระแทกหูอยู่เสมอ ประจบครูฟ้องครูครูก็ฮอเออ เป็นตัวละครแก้เก้อให้เธอทุกครั้ง ขึ้นม.ปลายหายซน แถมหล่อสวย ยินดีด้วยสดใส กายใจพร้อมรั่ง ใครรักใครคู่ใครใครชิงชัง ครูเงียบแต่ยังอยู่ในสายตาครู จาก ผลงานยังอยู่ในสายตาครูของอนุทิพพานทองครับ รับฟังผลงานของปณิธิภูศรีเทพชื่อกราบครูผู้ชี้ทางสว่างไสว กราบครูทุกครูผู้ให้สิทธิ์ นิรมิตก้อนดินอันดิบด้าน นวดเหนียวหนืดเน้นเป็นเนื้องาน เปิดบานหน้าต่างใหม่ให้ชีวิต กราบครูทุกครูผู้มอบรัก ผู้ทอถักเมตตาอาทรสิทธิ์ไม่มีครูก็คงเดินหลงทิศ น้อมบูชิดในการุณ กราบคุณครู ไม่มีครูก็คงเดินหลงทิศน้อมบูชิดในการุณกราบคุณครูจากกราบครูผู้ชี้ทางสว่างไสวขอปณิธิภูศรีเทพจังหวัดพิษณุโลกครับ นะมามิขอบพระคุณพระคุณท่านสุปกวีพระคุณท่านกำมะหยี่สีทอง พระคุณท่านทายาทเพชรงามพระคุณท่านตัวกลมอารมณ์ดี พระคุณท่านศีวาสัจจานุวัฒโนพระคุณท่านพระสมุสมควรสัพปัญโยวัดชะอมหนองระเวียงเมืองนครราชสีมา พระคุณท่านพระครูปริยัติวัฒโนดมพระคุณท่านพระครูกิตติคุณ ณรงค์กิติวุฒโธพระคุณท่านพระครูโกศลสิทธิการสิทธิชัยกิติยาโนพระคุณท่านพระอาจารย์แสนปราดวัดป่าโนนสะอาดท่าเยี่ยมโชคชัยนครราชสีมานะมามิครับขอบคุณคุณพี่สมพรตรีนิคมคุณพี่อุดมมาเทศคุณพี่กาญจนาจูทรัตน์ท่านสุปกวี ท่านพระสมุสมควรสัพปัญโยท่านพระครูสุตตปัญญาธรด้วยนะครับที่เมตตาช่วยเติมน้ำมันตะเกียงรายการชุมทางกลอนให้สว่างไสว ขอบคุณญาติกวีทุกท่านนะครับที่เกียรติติดตามรับฟังรายการชุมทางกลอนและกดถูกใจรายการชุมทางกลอน ขอบคุณเจ้าของผลงานทุกท่านที่ได้นำอ่านออกอากาศ ชุมทางกลอนเดินทางมาถึงสำนวนสุดท้ายปลายทางแล้วครับ รับฟังบทกวีผลงานของนักร้องสองท่านนะครับของคุณเมธินีเทียนนันท์และอธิรัตน์รัตนประยูรนะครับนำเสนอตามลำดับนะครับ ผลงานของเมธินีเทียนนันท์ชื่อแด่คุณครู สวัสดีคุณครูที่เคารพ ขอน้อมนบบูชาศรัทธายิ่ง รำลึกถึงน้ำใสและใจจริง ครูท้วงติงด้วยหวังดีมีเมตตา ยามช็อกปลิวลิ้วล่องหลังห้องบ้าง พวกลิงข้างสุขสันต์แสนหันษา ต่างยั่วเย้าสวนเสร่วมเฮฮา ครูชายตาขยับแว่น เห็นแผนเธอ แม้เนิ่นนานผ่านไป ใจรำลึก ครูคนแรกยังผนึกลึกซึ้งเสมอ ดุจมารดาค่าล้ำงามเลิศเลอ ครูคนแรกพบเจอค่าน้ำนม ขอบพระคุณแรงเรี่ยวขับเคี่ยวสิทธิ์ เป็นเข็มทิศชี้ทางวางทับถม รู้ผิดชอบชีวาไขว่คว้าชม ยามเงยก้มดินฟ้าหรือคว้าดาว หวานพืชพันไม้หอมให้พร้อมพรั่ง ปุ๋ยแห่งหวังปรุงปรนบนแม่ขาว แต้มไฟฝันระบายใต้ฟ้าพราว เพื่อหนุ่มสาวสวยงามนามศิษย์ครู แด่ คุณครู จากผลงานชื่อแด่คุณครูของเมธินีเทียนนันท์จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ต่อกันด้วยผลงานของอธิรัตน์รัตนประยูร คอนบุรีนครราชสีมาชื่อวันครู ครูมีแต่การให้ มีน้ำใจต่อมวลศิษย์ นำทางสร้างชีวิต เป็นผู้คิดในเรื่องดี ตรากตรำทำงานหนัก เพราะใจรักต่อหน้าที่ อุทิศ ชีวิตนี้มีคุณธรรมนำสังคม ครูเหนื่อยเมื่อยล้าไหม ที่ครูได้ สอนพวกผม บรรดาศิษย์โง่งม ครูบ่มเพาะเคาะร้อยพัน สอนเราให้ก้าวหน้า ท่านนำพาใจสร้างสรรค์ ครูดีมีอนันต์ปวงศิษย์นั้นนบบูชา สิบหกมกราครบบรรจบปีแล้วสิหนา เรียงร้อยถ้อยคำมาวันทาครู ผู้ทรงคุณ จากผลงานที่ชื่อวันครูของอธิรัตน์รัตนประยูร คอนบุรีนครราชสีมาครับ ปิดท้ายปิดทางด้วยกล่อมของประเด็จบุญหนุน ขอให้นิทรารมอุดมสุข เสียงธรรมปลุกปัญญาลืมตาตื่น สิ้นกิเลสสิ้นทุกข์สุขยั่งยืน ไม่หวนคืนเกิดใหม่ได้นิพพาน หทัยปลื้มดื่มด่ำหลักธรรมทิพย์ คำคมกริบจากกลอนอักษรสาร ร้อยสัมผัสรัดใจให้เบิกบานมอบความสุขทุกท่านหลับฝันดีกล่อมโดยประเด็จบุญหนุนชมรมกวีศรีสยามกรุงเทพมหานครครับขอได้รับคำขอบคุณจากชุมทางกลอนสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจรนครราชสีมา เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้ จุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ขอขอบคุณคุณพงศักดิ์ชูรัตน์ผู้เปิดเทปเสียง ขอขอบคุณคุณสมพงษ์อ่ำกลางผู้ประกอบเสียงดนตรีชุมทางกลอน ขอขอบคุณดอกเตอร์ประพันธ์นึกกระโทกคุณปวีณากองขุนทศผู้ส่งต่อชุมทางกลอนสู่ญาติกวี